นี่นะ ช็อปชุมชน เราเข้าไปข้างๆ เลยก็ไปลงทะเบียนร้านค้านะ ลงทะเบียนร้านค้า แล้วก็ชื่อ ไอ้นี่ชื่อว่า น้ำตาล
น้ำตาลสวนมะพร้าวลุงแดง
น้ำตาล
น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวสวนลุงแดง
น้ำตาลมะพร้าวสวนลุงแดงนะ น้ำตาลมะพร้าวสวนลุงแดง น้ำตาลมะพร้าว ใช่ น้ำตาลมะพร้าวนะ น้ำตาลมะพร้าว ซึ่งอะไรเลย กับไอ้นั่นวันก่อนที่เป็นน้ำหวานเขาเรียกอะไรอ่ะ
คาราเมล
เออ คาราเมล
ช่อมะพร้าว
คาราเมล ช่อมะพร้าว อร่อยมาก
ซื้อ 10 ขวดไม่ได้กินสักขวด
ซื้อ 10 ขวดไม่ได้กินสักขวดหนึ่ง เปื่อนกินจาน นะคะ แล้วก็เลือกพื้นที่คือเลือกจังหวัด เลือกอำเภอ อำเภอเมืองมันขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งกาตำบลปากพูน ปากพูน ปากพูน บ้านเลขที่
234/1
234
ทับ 1
ทับ 1 มันจะขึ้นแล้ว ชื่อนาง บัตรประชาชนอยู่ไหน ไม่ต้องตามหลักเลยนะ นางกิ่ง พงษาหาร
จ้า
อ๋อ สาหานะ ชอบเสริมสาหา อีเมล ทีนี้แหละอีเมล เบอร์โทรศัพท์ 0
88
88
382
382
3324
3324 มีบัญชีพร้อมเพย์ไหมคะ เผื่อลูกค้าสั่งของ
พร้อมเพย์ของลูกบ่าว
เอาได้ค่ะ
พร้อมเพย์
เบอร์
093
093
770
770
3879
3879
กดลงทะเบียน
กรอกรหัสผู้ประกอบการ 800100004 1 เอ้ย ไม่ใช่ 318 ยินยอมเงื่อนไข ยืนยันการลงทะเบียนร้าน โอ้